ครับมาพบพ้อกันอีกคลิปครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุสุคน วันนี้พาอาจารย์มาลุยงาน ล้มกองดินครับกับทีมงาน PM ครับเป็นงานเหมาครับตัวนี้ ทีมงาน PM พอม่วนนะครับจังหวัดอุบลเฮา เขตอำเภอเมืองครับ รถเพิ่นอยู่อำเภอเมืองครับแต่ว่ามาหากินอยู่เขตบ้านผมนะครับก็ เหตุงานน้ำเพิ่นรวมงานน้ำเพิ่นมา2 ปีแล้วครับ แต่สมัย40รถหน่อยนะครับแล้วก็มา62ก็จะมา95 85เฮาครับ โอ้ยล่มเบิดยังอยากบีบอยู่ พาอาจารย์มาตำกองดินครับรับจอบ เปิดแน่ประตูนั่น ม่วนบ่ม่วนบ่ <laughs> เป็นงานถ่มที่เก่าพื้นที่เก่านะครับเพิ่นได้ถมไปแล้วครับทีนึงคือมันพื้นที่มันต่ำโพดนะครับ เพิ่นอยากเอาขึ้นสูงกว่านี้นะครับ เอาขึ้นเพียงประมาณให้เพียงกันกับพื้นเฮือนหลังสีชมพูนี่ครับผม เมื่อสิขึ้นซื้อ ประมาณนี้นะครับนี่ พวกเสาครับ อาจารย์ปูทางไปทาครับไป10 ล้อถอยถอยเข้ามา10 ล้อไอ้คมเพื่อเอาครับก็ไปเสียเป็นหนางานเหมานะครับผม คือดินนี่มันสิอยู่ประมาณ70 ถึง 80 รถนะครับแต่ว่าคิดเป็นกองบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันต้อง ทยอยดินเข้ามาถมทางในครับเพราะว่าพื้นเก่ามันลมนะครับเป็นดินตม มันลมคือว่าให้10 ล้อมันเทอยู่หันครับเททุกรถ แล้วพวกผมก็เกตเวียนมาเวียนมาห่อแถวนี้นะครับย้ายดินครับ คันตีเป็นรถมันก็สิรถอร่อยพุ่นนะครับ เพราะว่ามันเปลืองน้ำมันนะพี่น้องมันบ่คือลมตัดกองนะครับถ้าลมตัดกองนี่ผมเอากองละ50ครับ10 ล้อ6 ล้อกองละ30ครับ มันก็สิถือ ผมพากันเหมาไว้8,000เพิ่นต่อลงมาเหลือ7,600นะครับ ก็เลยลดให้เพิ่น400นะครับ เพิ่นอยู่ใดเฮาอยู่ใดก็เฮ็ดกันครับ ตกลงราคากันได้ก็เริ่มงานเลยครับผมส่วนรถ10 ล้อเพิ่นมาถมนี่เพิ่นเอาเที่ยวละ300นะครับขุดดินหน้าเจ้าของครับ เที่ยวละ300นี่คือแลนอยู่หลังบ้านนะครับถ้าแลนไกลส่วนมากก็400-500แล้วครับ10 ล้อ ทีมงานพ่อม่วนเฮาครับทีมงาน PM อุบลราชธานี ตัวนี้ผมก็ได้เหมาเพิ่นไว้ซ้ำว่านะครับหารเครื่องก็สิถือผู้ละ3,800ครับ แต่ว่าก็บ่โดนดอกพี่น้องพอดี ช่วงนี้เขาเจ้าก็ว่านเขาแน่นะครับงานให้หน้าเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันของบ่หลายนะครับก็เลยออกมารับจอบ เมื่อกี้ก็พากันอาจารย์ไปคูณทีไว้ 11,000นะครับแต่ว่าหันแล้วไปจองไว้ซื้อครับ จักเบิ่นเอียงคันหนึ่งจักเพิ่นม่วนเอียง สบายบ่ สบายอยู่บ่ครับ โอ้ย ข้าสั่งก็นอนอยู่เฮือนติ จังได๋เงินเขา
ได้เลย มาลงกองดินหรือมาถ่ายคลิป
โอ้ย ให้ถ่ายแหน่ เปลี่ยนตากัน เฮ้ย อย่าถ่ายเด้อสัตว์ นี่เป็นรถไอ้เสี่ยงนะครับ คันของไอ้เสี่ยงครับ ครับ เดี๋ยวพาไปชมรถแมคโครครับ สวิตโม ขับโดยพ่อหน่อยครับ ระดับอาจารย์ เขตอำเภอลาวสะโกเขาอาจจะจักเพิ่นอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ขับมาโดนครับ หากินแถวนี้ แต่ผมยังปลาหำแลนอยู่ เอฟซีเพิ่นคือกันล่ะครับ แต่กี้อยากขับรถไถ อยากขับรถดำ ดีที่มันบ่มีฝนนะครับมื้อนี้ ถ้ามีฝนนี่คือจบเลยครับ งานนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ มื้อนี้มันมีแดดแน่ครับ แดดแน่ครึ้มแน่ครับ แต่ว่าทรงคือสิบ่ตกดอกมื้อนี้ ลอกไฮ่นานะครับ ไฮ่นา บ่ลอกเลิกนะครับ ลอกเสมอกิ๊บเลยครับ สวิตเดอร์โม 210 ครับคัน 10 ล้อบ่มีฝาท้ายนะครับ แต่ก่อนเพิ่นแล่นอยู่หนองช้างใหญ่นะครับ เลยบ่ได้ใส่ ดินมันติดนะครับ คันใส่ฝาท้าย แล่นหนองช้างใหญ่แล้วก็มารับงานชาวบ้านครับบ้าน ส่วนมากเพิ่นก็เอิ้นผมนี่นะครับ มาเกรดมาดัน รถไถเพิ่นก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ออกมานะครับ มันบ่ค่อยมีคนขับ เมื่อยนะครับพี่น้องครับ รถไถมันบ่ได้ตากแอร์คือขับ 10 ล้อกับแมคโครเด้อครับ ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้ชอบคือกันล่ะครับผม คันเพิ่นเอารถไถเพิ่นมา ผมคือสิบ่ได้เฮ็ดงาน <laughs> อาจารย์ก็จ่มนะครับ ว่ามาดันกองดินหรือมาถ่ายคลิปว่าซั่น เฮ็ดทางขึ้นให้เพิ่นเริ่มๆนะครับ ให้มันแน่น เอารถเหยียบให้มันแน่น ให้เพิ่นถอยขึ้นไปเทให้ใกล้ๆครับ มันจั่งสิแล้วไวนะครับ มันจั่งได้เที่ยวเพิ่นอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาอัดๆๆไว้นี่มันดันบ่ทันนี่คือจบเลยครับ มื้อหนึ่งคือสิได้บ่หลายเที่ยว เที่ยวมาสองคันนี่เพราะว่าดึงกันกับอาจารย์นะครับ ช่วงนี้ตีคู่กับเพิ่นครับ เพราะว่ารถมันก็แฮงม้าท่อกันนะครับ สองคันนี่ งานบ้านเพิ่นก็เข้าบ้านเขาเบิดแล้วครับ ส่วนมากงานบ้านเพิ่นสิมีแต่เดือนหน้าแล้งครับ มีแต่เดือนมกราถึงเมษาครับ งานเพิ่นนี่บ่มีมื้อหยุดเลยครับ ส่วนบ้านผมนี่สิมาเริ่มเดือนเมษาครับ หลายครับ พอดีไปกันได้ครับ ช่วงนั้นก็ไปทางพุ้น ช่วงพี้ก็มาทางพี้นะครับ หารเคิ่งครับ ครับ เดี๋ยวสิส่งงานให้เบิ่งไปเรื่อยนะครับ ใกล้สิเต็มนี่สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ผลงานทีมงานPMเฮา ไป เกียรติซอยเพิ่นครับเดี๋ยวเพิ่นสิจมให้มาหอดมาถ่ายที่คลิปตอนนี้เฮาก็ได้แต่งทางเข้ามาแน่นแล้วนะครับ ต่อไปรถ10ล้อก็สิเท เข้ามาในเรื่อยนะครับเฮาก็เกรดง่ายขึ้นกว่าเก่าครับ ปกติเฮาสิได้กองไว้นี่เฮาก็ย้ายเข้าไปในหมดครับเพราะว่ามันลมครับมันเป็นขี้ดินตมนะครับเขาขุดสระ เอาขี้ควายสระขึ้นมาถมนะครับแต่ก่อน รอบนี้เราสิเอาดินทรายขึ้นมาปกครับ ดินทรายนะครับพี่น้องมันถือฝนก็เลยเป็นสีแนวนี้ เฮาก็ใจเย็นๆครับว่าอาจารย์ นั่งเศร้ามีแห้งไว้นำครับแล้วก็คอยดันเอา สบายสบายครับงานแบบนี้ เดี๋ยวงานนี้ก็จังสิไปต่อในงานเทศบาลงานให้หน้ากันนะครับ ครับเดี๋ยวสิยาวต่อกันครับโอ้ เหยียบอีกเหยียบอีกลูกพี่ <laughs> โอ้ขวนดำพี่น้อง รุ่นนี้เขารีแมปบ่นี่ ไปเอกไปเอกไปเอก <laughs> เนี่ย <laughs> ว่าแล้ว คนนี้ยังก็มาสีชมพูเลยลูกพี่ ฮะ เจียนแล้วไป ขวนเขาโผล่มาเลยนี่แมปบ่นี่นี่แมปบ่นี่แมปมาบ่นี่ โอ้กล้องสิ่งอีก <laughs> แต่งทางให้เพื่อนกันพี่น้องวัดนี่ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปละประมาณ20กว่ารถได้นะครับ เปลี่ยนท่อใหม่เมื่อคืนนี่พี่น้องเมื่อวานโรงงาน4โอ้โรงงาน3 โมงแลงขึ้น4 โมงแลงครับเมื่อวานนี่ในประมาณ10รถ วันนี้ยังมื้อเช้าก็เริ่มงานต่อที่ ประมาณ20รถนะครับ เมื่อคืนนี้พอดีได้เปลี่ยนท่อครับใส่ท่อ3 นิ้วจังหวะลงมาฟังเสียงมึงก็บอกกล่องมึงครับว่ามันดังมวนบ่พี่น้อง ดังมวนกว่าเก่าครับ แต่ว่าสำหรับผมว่ามันเสียงบ่จาดปาน2.5นะครับ เพราะว่าอันบ่รีด แล้วกำลังอัดมันคือ 2.5 ครับ 2.5 นี่ผมว่ามันพอดีนะ ย่านในใส่ขึ้น 2.5 พี่น้องมันดังคือยังอยู่ในโอ่งนี่ครับมันใบใหญ่โพดครับ ลองจัดตามคำของ FC เบิ่งนะครับ ว่า3 นิ้วมันสิดังดีส่ำใดผมก็ท่อเก่าผมนะครับที่ผมเคยซื้อมาใส่62ผมก็ขายให้น้องที่มี70 บาทพอดีน้องเธอขาย70ผมเลยซื้อขึ้นนะครับ คือขึ้นในราคาเก่านะพี่น้อง 1,000 บาท ขายให้เธอ 1,000 ใครสนใจก็มาเอาเด้อพี่น้องไปนี่ 3 นิ้ว ว่าสิกลับไปใส่ 2.5 ครับ มันดังบ่แน่นนะครับ มันดังคือรถหลวมนี่ แต่ฟังทางหน้ามันก็ดังใส่ได้อยู่นะครับ คันมาขึ้นขับนั่นที่มันดังบ่ม่วนผมว่า คันขึ้นขับนี่มันดังคือจังอยู่ในโอ่งจังได๋ดอก ดังปรองปรองปรองอยู่ ดังบ่แน่นนะครับ ดังคือจังบ่มีกำลังอัดนี่ ซ้ำมอไซค์นะพี่น้อง ลูกน้อยๆ ใส่ท่อใหญ่ๆ บ่ได้เฮ็ดซัก บ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็ดังบ่ม่วน บ่แน่นนะ ลองขับไปเรื่อยมึงพี่น้อง ใส่จักสองสามมื้อมันก่อน ถ้าบ่คือจั่งสิเปลี่ยน ถ้ามัน หรือมันบ่ดึงหูคือว่านะครับ แนวมันพอกะใส่ มันเสียงก็เปลี่ยนเนาะ คันถ้าแม่นมันบ่เวิร์กอีหลีก็สิใส่ตัวเก่านะครับ คืน 2.5 ท่อเลสครับ คันขายตัวนี้ได้ยังสิไปซื้อ 2.5 ไทเทมาใส่ ทีแรกอาจารย์ก็ว่าสิเอา บาดนี้ได้ยินเสียงนะว่าบ่เอาดอก เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาใส่รถเพิ่นนะครับ นี่แหละพี่น้อง ท่อ 3 นิ้วนี่ มันใหญ่ ผมใส่เขียวขึ้นใส่เมื่อคืนนี่ แต่ก็ใส่ไปเรื่อยมึงพี่น้อง ขับไปขับมานี่มันสิเข้าหูอยู่บ่จัก คันได้ขายก็สิขายครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ เฟซบุ๊กผม ปอนน้อย สิทธิปกรณ์ ถ้าสั่งก็เบอร์โทร 093 505 8088 ครับ อยู่จังหวัดอุบลครับ เดี๋ยวสิส่งให้ครับ คันสิซื้อ แต่บ่มีบริการเก็บปลายทางนะพี่น้อง ขายต่อ เป็นของสำนักอู่กำแพงเทอร์โบนะครับ ในใจก็อยากได้ 2.5 นะครับ มันยังดังแน่น ดังไกลพร้อมครับ ตอนนี้มันดังโล่งๆ ลองมาใส่มึงว่าเครื่องยนต์มันใหญ่ มันสิดังแนวใด มันก็ดังคือจังอยู่ในโอ่งคือว่านี่ครับ ครับ เดี๋ยวส่งงานต่อไปเรื่อยครับ รถแมคโครกำลังเอาดินขึ้น 10 ล้ออยู่ใกล้ๆ นี่ครับ มาแล้วครับ ทีมงานPM ดัมซิ่ง อุบลราชธานีครับ แมคโครเราว่ามันเป็น 10 โตพุ้นพี่น้อง นี่ของเรานี่ 2.5 ส่งมันได้ ของผมมันใหญ่โพด โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้อง ปีนี้ฝนฟ้าดีแฮง น้ำโหงเต็มทีบอยู่ครับผมครับ หม่องขุดมา งานก็เฮ็ดบ่ได้ครับ สิต่อไปอีกมื้อหนึ่งครับ เพิ่นถมต่อนะครับ เอาเป็น 100 กว่ารถครับ ก็สิได้ขอราคาเพิ่นขึ้นอีกนะครับ รถไถเฮาครับ เดี๋ยวสิส่งให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับผม มื้ออื่นเช้าก็สิมาต่ออีกครับ ฝนดีแฮงครับ จอดตั้งแต่เที่ยงแต่บ่ายพุ้นครับ จังหวัดอุบลเฮา น้ำโฮงทีบอยู่พี่น้อง 10 ล้อสองคันครับ รถไถเฮาก็สองคันครับ ดันส่ง ดันส่ง ครับ ตอนนี้ก็สิเป็นการเก็บงานพร้อมสิส่งแล้วนะครับ แล้วเก็บงานแล้วสิลงต่อให้เมืองใหม่ครับ ตัวนี้ก็เป็นคันคูครับ บ่ให้ดินพังลงไปนาเพิ่น นาเขาเจ้านะครับ เขาเจ้าหว่านข้าวแล้ว จักสิอยู่ได้ส่ำใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ คันพังก็ถือว่าฝนแฮงเติบเป็นสิพังนะครับ กำลังเคลียร์หน้าดินม้วนเหลือนะครับ เฉลี่ยใส่กันให้มันเสมอกันนะครับผม พื้นที่ก็สิประมาณไร่กว่าๆ ครับ พื้นที่ถมเฮา คันว่าเกือบ 2 ไร่พุ้นล่ะครับ ตอนนี้พ่อน้อยเฮาก็ได้เคลียร์ดินขึ้นมาใส่ให้มันเต็มไฮ่นะครับ เก็บงานอยู่ครับผม ระดับอาจารย์ครับ ระดับอาจารย์ อาจารย์แมคโครครับ ครับ เดี๋ยวสิแต่งหน้าดินก่อนนะครับ เฉลี่ยดินใส่กันครับ
ครับ ก็คือเฮาบ่ได้ถ่ายวิดีโอส่งงานนะครับผม พอดีมันลืมครับ ก็เลยได้ถ่ายเป็นรูปภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจั่งซี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือผลงานตอนเฮ็ดแล้วนะครับผม ดินทั้งเบิดก็ตกอยู่ที่ 110 รถครับ ก็เลยขอเพิ่มราคารถไถเพิ่นขึ้นอีกนะครับ จบที่ 10,000 บาทครับ ค่ารถไถเฮา รถดำเพิ่นก็จบไปที่ 30,000 บ่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ